สวัสดีค่ะ แม่ออนงานถักโคเคนะคะ ช่องแม่ออนงานถักนะคะเพื่อนๆ วันนี้คลิป สับปะรดใต้ใบของเราก็ แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมา แบ่ง แบ่งแยกแขนหรือว่าเชื่อมคออ่าเชื่อมเชื่อมรักแร้นะคะเชื่อมรักแร้นะคะเพื่อนๆในส่วนตัวของเสื้อตัวนี้ อกที่ห้าสิบสามนะคะแม่ออนก็ยังย้ำอยู่ที่อกห้าสิบสามอยู่ แล้วก็ อ่าห่วงมันจะอยู่ที่ร้อย ร้อยสี่ห่วงไหม ที่แม่ออนทำไว้นะคะ แล้วอ่าเราจะได้ลูกสับปะรดนี่นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบหกนะคะอยู่ที่ยี่สิบหก รอบตัวนะคะ ยี่สิบหกทีนี้แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมาแบ่งนะคะ อ่าเราจับศูนย์กลางตรงนี้นะคะเพื่อนๆตรงแขน อ่าเราเราจับเอาที่ อ่าสับปะรดลูกหนึ่งอยู่ที่หัวไหล่ เราเลยนะคะตรงนี้ อ่าความยาวนะคะเดี๋ยว ความยาวของ ของเสื้อนะคะเพื่อนๆความยาวของเสื้อ อ่าแม่ออนรีดแล้วนะคะตัวนี้อ่าแม่ออนรีดแล้ว แล้วก็ อ่าถ้าเราจะวัดนะคะ อ่าแม่ออนก็จะเอาตรงคอนี้ด้วยนะคะตรงคอ เราก็วัดก็ได้นะคะเพื่อนๆอ่า วัดตรงคอไปจนถึงอ่าตรงที่เราจะ แบ่งแยกนะคะอ่าแม่ออนก็จะได้อยู่ที่ประมาณ อ่าสิบนะคะสิบ สิบทีนี้ สิบนิ้วนะคะเพื่อนๆสิบนิ้วแล้วเราก็เชื่อมออกอีก อ่าเราจะเชื่อมออกอีกประมาณ อ่าอีกหนึ่งลายนะคะอีกหนึ่งลายก็ประมาณหนึ่งถึงสองนิ้วนะคะแม่ออนเสื้อตัวนี้แม่ออนก็จะได้ความ อ่ากว้างของแขนมันอยู่ที่ สิบสองนิ้วนะคะสิบเอ็ดถึงสิบสองนิ้วนะคะอ่าแล้วทีนี้ก็ เราก็จับมา อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อ่าประมาณนี้ เราก็จับทบกัน ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอ่าแม่ออนก็จะทำประมาณนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราขยายเป็น อ่าใต้รักแร้ไปอีกหนึ่งลายนะคะเพราะว่า เขาอกใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่อ้วนถ้าเราจะทำเล็กเราก็ใส่ไม่ได้นะคะเพราะเราจะทำแบบตัวใหญ่แต่ก็ผิวไม่ไม่ได้คับนะคะไม่ได้รัดรูปนะคะเพื่อนๆทีนี้ ถ้าถ้าของเราเป็นอกสี่สิบ ก็กะเอานะคะกะเอาแม่ออนก็จะใช้ให้กะเอาเพราะว่าถ้าอกสี่สิบหรือว่าสามสิบแปด สามสิบเก้าถึงสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสามประมาณเนี้ยถึงสี่สิบหกตามที่แม่ออนถัก ประมาณสี่สิบอกสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองอย่างตัวแม่ออนเองก็แม่ออนก็จะอยู่ประมาณสิบนิ้วนะคะสิบนิ้ว วัดจากคอตรงนี้เลยนะคะ วัดจากคอตรงนี้ ลงไปหาใต้รักแร้เราสิบนิ้วนะคะเพื่อนๆกะรีดด้วยนะคะกะรีดให้มันได้ด้วยนะคะเพื่อนๆอ้าวถ้าเราไม่วัดหรือว่าเราไม่มีสายวัดเราก็จะนับ นับลูกสับปะรดนะคะหนึ่งลูกสองลูกสามลูกนะคะลูกที่สาม เกือบเต็มนะคะเกือบเต็มเกือบเต็ม ลูกที่สามเกือบเต็มแต่ถ้าเรานับใบก็คือหนึ่งใบสองใบ ใบที่สามอ่าใบที่สามเราจะอยู่ที่ อ่าเราขึ้นมาที่หนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวนะคะแถวที่สี่แถวที่ห้าเราก็เริ่มละนะคะเราก็เริ่มแยกนะคะเริ่มแยกแขนนะคะ เอาตามนี้นะคะเพื่อนๆทีนี้เราก็มาตรงนี้นะคะตรงนี้ จากยี่สิบหกดอกนะคะยี่เอ่อยี่สิบหกลูกของแม่ออน แม่ออนก็จะจับ ตรงนี้นะคะ ห้า ห้าลูกของแขนนะคะ ก็คือหนึ่งลูกตรงนี้ นะคะ สองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือสองลูกนี้ เราก็จับเป็นคู่กันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเพราะมันอ่าลายของเรามันลงคู่อยู่แล้วนะเราจับเป็นคู่อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็มาขีกตรงนี้นะคะนี่คือแขนหนึ่งด้านนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้ให้เพื่อนๆ mark นะคะ อ่าเราก็ mark ไว้นะคะ mark ไว้ อ่า mark ตรงจุดนี้เลยนะคะสี่ด้านเลยนะคะอ่าสี่ด้าน นับเหมือนแม่ออนแล้วก็ไป mark ไว้ที่สี่ด้านนะคะพอเราได้สี่ด้านปุ๊บทีนี้เราก็มานับตรงนี้นะคะ จาก หนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกนะคะ หกลูกเจ็ดลูกแปดลูกนะคะ อ่าหน้าหลัง ข้างละแปดนะคะแปดบวกแปดเป็นสิบหกนะคะสิบหกแล้วก็แขนแขนห้า ฝั่งนี้ห้าฝั่งนี้ห้าเป็นสิบก็จะเป็นยี่สิบหกพอดีนะคะเพื่อนๆ อ่าแล้วก็ เราวิธี mark นะคะวิธี mark อ่าให้เพื่อนๆ mark ตรงนี้นะคะตรงนี้ วิธี mark นะคะ อ่าเราเราจะ mark ตรงที่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงใบนะคะ ตรงใบนะคะเพื่อนๆ อ่า ตรงใบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ มาร์กด้านในนะคะ มาร์กด้านใน ด้านในก็คือด้านในของของแขนนะคะ อ่า หรือว่าด้านนอกของแขนด้านในของตัวเสื้อนะคะ เรา mark ไว้เลย ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ อ่า ด้านนี้เราก็มา mark ไว้ตรงนี้นะคะ ปล่อยให้ลูกสับปะรดอยู่ตรงนี้นะคะ ปล่อยให้ลูกสับปะรดอยู่ด้านในของแขนนี่คือหนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก ห้าลูกนะคะ จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ อ่า เข้าใจเนาะ ถ้าเข้าใจแล้วแม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมา อ่า สาธิต อ่า การเชื่อมต่อรักแร้นะคะ สาธิตเชื่อมต่อรักแร้ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ เมื่อเราถึงจุดนี้นะคะ ถึงจุดนี้ปุ๊บ อ่า อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ หนึ่งแถว หนึ่งแถว สองแถว สามแถว สี่แถวนะคะ สี่แถวของ ของใบที่สามนะคะ สี่แถวของใบที่สาม อ่า เนี่ยนะคะ พอมาถึงตรงนี้ สี่แถวของใบที่สามปุ๊บ เดี๋ยวหาแว่นก่อน พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บนะคะ อ่า ตรงนี้ใส่สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ไม่ได้ทำแถวที่จะเป็นแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้า เราก็อีกแถวหนึ่งนะคะ แถวหนึ่ง หก เจ็ด ทีนี้จะเป็นแถวที่สิบเก้าที่แม่ออน อ่า พาเพื่อนๆถักนะคะ พาเพื่อนๆถักอยู่ที่แถวที่สิบเก้าเดี๋ยวแม่ออนทำแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อมันจะได้แบบ balance กันกับ อ่า เราจะพาเชื่อมนะคะ พาเชื่อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ไม่นับก็ได้นะคะเพื่อนๆอ่าหรือว่าจะนับก็ได้เพราะว่าแม่ออนพาทำในแถวที่สิบเก้า อ่าแต่ไม่ใช่แถวที่สิบเก้าเรา เราจะ ไม่ใช่แถวที่สิบเก้าเราเราจะรวบแขนนะคะ <laughs> แม่อ่อนให้เพื่อนๆถัก อ่าขึ้นไปให้ถึง อ่าแถว อ่าแถวที่สี่นะคะแถวที่สี่ของใบที่สามนะคะ พอถึงใบที่ห้านะเราก็จะเริ่มต่อกันนะคะเดี๋ยวนี่ตรงนี้แม่อ่อนเร่งแป๊บหนึ่งนะคะเราก็จะได้ไปถึง ตรงนั้นแล้วแม่อ่อนก็จะสอน เพราะว่าจริงๆอ่ะแม่อ่อนก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะทีนี้คลิปมันหลุด มันหลุดแล้วก็คว้าไว้ไม่ทันไม่รู้ไปยังไงมายังไง แม่อ่อนก็เลยลงไม่ทันเลยแต่มีคลิปต่อนะคะคลิปต่อจากการต่อเชื่อมต่อแขนอยู่แต่วันที่หนึ่งแม่ออนถึง จะได้ปล่อยก็ต้องเอาคลิปนี้ก่อนนะคะแล้วก็คลิปนั้นต่อยอดไปนะคะเพราะถ้าลงคลิปนั้นก่อนเพื่อนๆก็จะงงเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นโซ่เกตนะคะที่เราคุยกันไว้คลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆใจเย็นๆ แป๊บหนึ่งขยับตัวแป๊บหนึ่งก่อน ถ้านั่งไม่ถนัดแล้วมันปวด คลิปที่แม่อ่อนจะทำให้ดูตอนนี้ก็เรียกว่า เป็นคลิปที่ห้าของอ่าหรือว่าเป็นคลิปที่หนึ่งของการเริ่มต้น อ่าแบ่งแยกแขนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอ่าเข้าใจที่แม่อ่อนสอนแล้ว เพื่อนๆก็ไปปรับใช้ได้นะคะ จะเอาเท่ากันกับของแม่อ่อนเลยก็ได้หรือว่าของถ้าเราตัวเล็กกว่าเราก็ลดส่วนลงนะคะ ถ้าเอาเหมือนตัวเล็กแล้วมาเอาเหมือนแม่วันพาทำแล้วมันก็จะเป็นเสื้อคุณย่า <laughs> สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นๆหนึ่งสองสามสี่ห้า จริงๆเราไม่ออนผ่านมาแล้วล่ะเนี่ย ผ่านแล้วก็คือสอนไว้แล้วล่ะตรงนี้ แต่ทีนี้มัน คลิปมันหลุดนะคะเพื่อนๆต้องเข้าใจแม่ออนตรงนี้นะคะ คลิปมันหลุดแม่ออนก็ถักไปได้เยอะแล้ว ก็ไม่รื้อนะคะ เพราะงานลูกค้าเขาก็เร่งอยู่นะคะ เราก็มีนัดกับเขาวันที่ห้าแต่เราแม่ออนต้องเสร็จวันที่สาม เพราะเราต้องซักรีดด้วยใช่ไหมคะเออเราต้อง อาบน้ำยา ปรับผ้านุ่มหอมๆก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะคะ ก็เลยต้องให้เร่งให้ได้วันที่สามให้เสร็จ ก็เลยไม่รื้อ <laughs> ประมาณนี้นะคะ <laughs> แต่ลิตนเนาะแม่อ่อนก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วก็คุบคลิปน้ำบ่ทัน ก็เหมือนว่าตัวเองก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แบบบันทึกไง ก็มาเปิดดูเลยมันก็เลยไปเลยอาดหลาดเลย นี่นะคะเราก็มาถึง หนึ่งสองสามสี่ห้าแถวที่สิบเก้าแม่ออนก็เลยทำให้แต่เต็มเลยเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นี้เป็นแถวที่สิบเก้าที่เราคุยกันไว้เมื่อคืนนะคะอีกคลิปหนึ่งอ่าเราก็มาถึงที่จอดนะคะแล้วก็ดึง เสร็จแล้วเราก็โซ่ขึ้นสาม ทีนี้เราก็ใส่สี่ใช่ไหมคะ แล้วก็จิ้มลง ตรงกลาง ตรงกลางนี้ใส่สองหลักนะคะเพื่อนๆโซ่นี้คือได้หนึ่งแล้วนะคะก็ใส่อีกหนึ่งหลัก ถัดไปอย่างนี้เลย อ่าแล้วก็มาโซ่สาม แม่ออนก็จะพา เชื่อมรักแร้แล้วนะคะในแถวนี้ หนึ่งสองสามสี่นะคะแถวที่สี่นี้แถวที่ห้าเราก็จะเริ่มแล้วนะคะ เริ่มเชื่อมต่อแล้ว ตรงนี้โซ่สองนะคะแล้วก็มาใส่ ให้เพื่อนๆดูผลงานของตัวเองได้เลยนะคะ ดูย้อนลงไปที่เราถักขึ้นมานี่นะคะเพราะว่าถ้าถึงตรงนี้แล้วคือเราดูผลงานเราได้เลยนะคะ แถวแถวไหนอะไรยังไงแถวที่เท่าไหร่ถ้าเราไปไม่ถูกเราก็ย้อนดูอันเก่าเรา ที่เราถัก นี่นะคะ อ่า ตรงนี้เป็นที่จอดใช่ไหมคะ ที่จอดหรือว่าที่เริ่มต้นของเรา พอเราได้ที่เริ่มต้นอย่างนี้แล้วปุ๊บนะคะ อ่า ที่เริ่มต้นของเราอย่างนี้แล้วปุ๊บ ทีนี้เรา เราจะแบ่ง เราจะเชื่อมแขนนะคะ ให้เพื่อนๆขึ้นโซ่นะคะ จากตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อ่า ตรงนี้ เมื่อเรา เมื่อเราเริ่มต้นแล้วใช่ไหมคะ เราปิดงานแถวที่สิบ ปิดงานแถว แถวที่สี่ของ ของใบที่สาม แถวที่ห้าเราขึ้นมาเลยนะคะ แล้วใบนี้เป็นใบแรกนะคะ ใบแรกของ ของงาน เราก็มาเลย ถึงตรงนี้ปุ๊บ ให้เพื่อนๆขึ้นโซ่ที่ห้าโซ่ พันหัวเข็มนะคะ แล้วเอาเข็มมาจิ้ม จิ้มลอดไปอย่างนี้นะคะ อ่า จิ้มลอดเฉลียงไป แล้วก็ดึงขึ้นมา อ่า เราทำหลักหนึ่งหลักอย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่ไปเลยนะคะ สี่ ห้า พันหัวเข็ม แล้วก็จิ้มลอดไป อ่า อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็ม จิ้มลอดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อคลิป อ่า เมื่อตะกี้แม่ออนอธิบายแล้วนะคะ ไอ้เริ่มต้นนะคะ ที่เราจะแยกแขน แขนเอาไว้ที่ห้าลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราทำไปที่แปดนะคะ แปดห่วงนะคะ ถ้าใครอกเล็กก็ลดลงนะคะ ลดลงเป็นคู่ ทีนี้พอเรามาถึงเราก็ข้ามมานะคะ ข้ามมาตรงนี้ อ่า ให้มันได้ นี่ตรงนี้นะคะ อ่า เราก็ข้ามมาฝั่งนี้ที่เรามาร์กไว้นะคะ ที่เรามาร์กไว้ ตัว mark มา mark ก่อนนี่นะคะ เมื่อเราโซ่มาปุ๊บนะคะ อ่า โซ่ดึงมาปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็มา อย่าให้งานเราปิ้นนะคะ อย่าได้ให้งานปิ้น มาเลยค่ะ ฝั่งนี้ห้านะคะ ห้า เราก็มาเอาน้องนางไว้ตรงนี้เลย พอมาถึงตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้คือห้านะคะห้าลูกนี่ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆเราก็พันหัวเข็มมาเลยนะคะ อย่าให้งานเราพลิกนะคะ พันหัวเข็มมา เราก็มาขึ้นตรงนี้นี่ง่ายๆนะคะขึ้นเลยนะคะพันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นงานเลย หนึ่ง อย่างนี้เลยนะคะ สอง ซ้ำที่เดิม อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็โซ่ สาม เราก็ไปตามตามตามลายเลยนะคะเพื่อนๆไปตามลายเลย อ่านี่นะคะ เราก็จะ ไปที่แปดห่วงนะคะแปดห่วง ทีนี้พอแปดห่วงปุ๊บเราก็มาขึ้นตรงนี้แล้วเราก็ถักวนไปนะคะถักไปถึงแปด แปดลูกนะคะมันก็จะอยู่ไปอีกแขนอีกฝั่งหนึ่งนะคะแขนอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องทำเหมือนกันนะคะเพื่อนๆทำเหมือนกันกับฝั่งนี้เลย เหมือนแม่อ้อนหยิบเข็มถูกหรือเปล่าโอ้โห เข็มมันหลุดไหมหลุดจากเข็มบ่อยจัง เราก็ไปเลยนะคะ ไปเลยแล้วก็ไปทำเหมือนกันนะคะเหมือนกันกับทำเมื่อตะกี้นี้ อีกข้างหนึ่งนะคะอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ เพื่อนๆ อ่าอีกข้างหนึ่งเลย โซ่เป็นเจ็ดนะคะโซ่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด ตรงนี้แม่ออนจะสาธิตข้างเดียวนะคะ <laughs> อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ <laughs> อย่างงนะคะว่าคนมีแขนข้างเดียวอย่างงนะคะ เพราะงานเรามันเป็นอ่างาน คู่หมายถึงเราขึ้นเป็นคู่อยู่แล้วนะคะ แม่ออนก็อธิบายต้นต้นคลิปแล้วนะคะ อ่า อย่างนี้เลย พอเรามาถึง นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆแปด นะคะทีนี้ อ่าเดี๋ยวแม่ออนจะเฉลยนิดนึง อ่านี่นะคะเพื่อนๆ